ภูพอเพียงสวัสดีครับ หากชีวิตมันเหนื่อยเกินไป การได้หยุดพักความคิด แล้วกลับมา reset ชีวิตตัวเองเสียใหม่ อาจจะทำให้เราได้เห็นทางออกที่ดีของชีวิตก็ได้ครับ ในหลายครั้งที่เราต่างมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ไขว่คว้าทุกสิ่งเพื่อหวังให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ โดยที่ไม่เคยหยุดพักและหันกลับมามองดูตัวเอง จนบางครั้งเราก็เผลอที่จะลืมความจริง ถึงสิ่งที่เราต้องการ ลืมไปแล้วว่าสิ่งที่ตัวเองรักและชอบที่แท้จริงคืออะไร การที่เราวิ่งมากเกินไป อาจไม่ได้แปลว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้ไว ลองเปลี่ยนเป็นเดินบ้าง พักบ้าง ไม่แน่ว่าเราอาจจะมองเห็นทางออกระหว่างทาง ที่จะทำเรารู้ถึงสิ่งที่เราเองต้องการก็ได้นะครับ ภูพอเพียงเขาใหญ่ สังคมที่แบ่งปันและสร้างสรรค์ สังคมที่แวดล้อมไปด้วยมิตรภาพและเพื่อนบ้านที่ดี สนใจโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 061-919-9891 ภูพอเพียงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจครับ